สติอธิษฐานการงานรู้อยู่กับงานที่ทำในปัจจุบันกวาดบ้านรู้กวาดบ้านขับรถรู้ขับรถนะล้างจานรู้ล้างจาน ทำแค่นี้พระองค์บอกว่าชื่อว่าเป็นผู้มีสัมปชัญญะมีสติ แล้วนะเป็นอนุสติฐานที่หกที่ตรัสไว้กับพระอานนท์เห็นไหม ดังนั้นการภาวนาอย่าไปคิดว่ามันยากไม่ยาก ไม่ต้องการรูปแบบ นะเราจะแต่งกายชุดอะไรก็ได้ ทำได้ตลอด นอนยังทำได้เลย ดังนั้นเราอย่าไปท่องเที่ยวเลยสามคติข้างล่างอกุศลอย่าไปคิดคิดมาปุ๊บรีบทิ้ง สร้างอุปนิสัยนิสัยใหม่ที่เป็นฝั่งดีพระองค์เรียกอุปนิสัยนิสัยที่คุ้นเคยฝั่งเลวเรียกอนุสัยนะให้เราสร้างอุปนิสัยอยู่กับลมง่ายๆนะ เราทำงานก็ทำได้ ไม่ต้องการรูปแบบอะไรการปฏิบัติภาวนาพระผู้มีพระภาค ไม่ได้เน้นรูปแบบอะไร จะทำนาอยู่ก็ทำได้ทำสวนอยู่ก็ทำได้